ตรงนี้คือ
ตรงนี้ก็คือเป็นเรือรบหลวงของคุณพุ่ม
บงปิดเพลง เปิดเพลงได้ ตรงนี้
เป็นเรือรบหลวงของคุณพุ่มที่เขาอารักขาคุณพุ่มบนทะเลอ่ะ
แล้ว
แล้วมันก็โดนสึนามิแล้วสึนามิมันก็คลื่นทะเลมันก็พามาถึงตรงเนี้ย
พัด พัดมาถึงตรงนี้ซึ่งไกลมากกิโลหนึ่งอะ
กิโลหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะเขาก็เลยเก็บไว้อยู่ตรงนี้
นี่มัน
เขาก็เลยเก็บไว้ตรงนี้เลย
ค่ะ อืม
ไป ไป ไปอยู่เป็นแล้วดับเว้นดับเว้นดับเว้น
แม่จะดู จะดูเลขไม่ใช่จะดูอะไรแล้ว
แกอยากถ่ายรูปถ่ายรูปให้แกหน่อยงั้นถ่ายได้ไหมพี่เอ๋
อยากถ่าย ถ่ายได้ one two three อ้าวเปลี่ยน ยกมือด้วยชนะแล้วยกมือด้วย โอเค มาทางตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยมา
Die was in de ship?
ย่า
Yes
Tsunami?
one กิโลโอ้ย
ย่า
Een kilometer.
Yes one กิโลเมตร
โมโอเค เนี่ยค่ะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เรือรบหลวงที่ที่
อารักขา
อารักขาคุณพุ่มแล้วก็โดนทัน
ตอนนั้นคุณพุ่มเล่นเจ็ตสกีอยู่
ตอนนั้นคุณพุ่มเล่นเจ็ตสกีอยู่แล้วก็โดนน้องบุ๋มก็เป็นคนพังงานะคะเขาจะรู้จะรู้ นะคะ ก็พัดมาตรงนี้แล้วก็ คือ
Deze boom
เก็บไว้ เลยก็คือเรือหลวงตรงนี้ก็คือเก็บไว้เป็นที่
lag in de zee, tsunami.
ระลึกเลยไม่เคลื่อนย้ายไปไหนเลย
Die komen met de En die ligt nou
นะคะเพื่อนๆไม่เคลื่อนย้ายไปไหนเลย
één kilometer Die hebben ze niet meer weggehaald. Zo ver is die water gekomen.
ประมาณกิโลกว่าๆนอกจากทะเล
จากจากทะเลที่เรา
ข้ามถน
Ligt rood voor de bescherming van de kinderen van de
ข้ามถนนมาเลย นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆขับรถ
ใช่
Hebben ze hier laten liggen daar.
ไปเดี๋ยว จะได้เห็น
รอบ
แล้วคิดดูว่าคนที่มันแบบลอยอยู่ในน้ำอ่ะแล้ว
Ligt helemaal in het blauw.
อืม
โดนเรือกระแทกเรือก็ต้องตายอยู่ดี
ใช่ไหม
En zo
แทกกระแทกแล้วก็ สลบแล้วเนาะ
ก็คือเรือมันมาเรือมันไม่ได้ลอยมาอย่างนี้นะพี่เอ๋เรือมันแบบพลิกพลิก
เออ
อ๋อความความหมายความหมาย
มันมันมาอ่า
อ๋อความอย่างงี้อย่างเงี้ยอ๋อก็คือหลายตลบไงเนาะ
ใช่ คลื่นไง มันมากับคลื่นไง
มากับคลื่นหลายตลบอ่ะเนาะ
มามา
ใช่
มาอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
มาอยู่
ค่ะ
แม่ก็คือเรือเนี่ยก็คือ
มาจากทะเลนู่นแม่กลางทะเล
มาจากทะเล
กลางทะเลนู่นนะมาจาก
นู่นนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ประมาณสองกิโลได้เนาะ
ใช่จากกลางทะเลอ่ะ
กลางทะเลอ่ะเนี่ยเรืออารักขาของคุณพุ่มแล้วก็สึนามิมาน่ะก็คือหลายตลบแล้วก็มาอยู่ตรงนี้เขาก็เลยตั้งไว้อยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ
ใช่เขาก็เลยไม่เอา
ตั้ง
Hey, kletsertje, pak eens aan.
ไป
อือฮึ
Ik zie deze ook even laten. Kabeltje erin.
เนาะ เสียบ
Zo, één kilometer verder.
เสียบไหมนี่เสียบแล้ว
เสียบ
เดี๋ยวให้เขาเสียบแป๊บนะ
เสียบ เนี่ยมันไกลมากเลยนะน่ะจากทะเลตรงนู้น
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะผมก็ไม่เคยมานะไอ้ตรงเนี้ยพิพิธภัณฑ์สึนามิเนี่ย
อ๋อสงสัยเกี่ยวกับพวกสึนามินั่นแหละ
เกี่ยวกับนี่แหละ ตายแล้ว ตายแล้วตัว
ถ่ายพวกรูปภาพพวกอะไรอย่างเงี้ยบุ๋ม
เก็บตังค์ไหมอ๋อเก็บนั่นไง โอ้โหสามร้อยแน่
พวกรูปภาพเนี่ยพิพิธภัณฑ์สึนามิพวกรูปภาพพวกอะไรพวก เข้าไปก็จะเห็นนะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยดูพัดมาตั้งไกลนะคะเนี่ยคือพัดข้ามถนนมาอีกนะนั่นน่ะ
ประมาณกิโลเหรอ
ไม่ใช่กิโลแม่เรือเนี่ยมันอยู่
เรืออยู่กลางทะเลนะแม่
กลางทะเลเลยนะ
อืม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 
เนี่ย เขาหลักเนี่ยจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นเนี่ยพัดข้ามมาคือคือมาตรงนี้เลยอ่ะนะ ก็อยู่ตรงนี้ไม่ขยับไม่อะไรเลยใช่ไหมบุ๋ม
ใช่เลื่อนเลื่อนเขาไว้อย่างนั้นแหละ
เนี่ย เขาไม่ เขาไว้อย่างนี้เลยอะค่ะ
ก็มันเลื่อนไม่ได้เดี๋ยวจะ
นู่นทะเลอยู่ตรงนู้นนะคะเพื่อนๆทะเลอยู่ตรงนู้นเรือก็พัดพัดพัดมานะให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะนะ
ทะเลก็อยู่ตรงที่เราไปเมื่อกี้ไง
ไปเราไปเมื่อกี้นะคะแต่เราไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ทะเลเขาหลักนี่คือ
นั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ เราถ่ายทะเลเขาหลักมาแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายระยะทางมาไง
จะพาไปดูระยะทางก็ได้
ไม่ไม่ไม่ไปเถอะไปเถอะ
ไม่ก็นี่ไงก็มันเป็นเข้ามันเข้าไปในทะเลไง
อ๋อเออเอออ่ะ
นี่ไงนี่คือเส้นทางที่ ที่ที่เรือมันลอยมา
เนี่ยตลาดนัดบางเนียงเนี่ยบางเนียงบ้านบางเนียงบางเนียง
บางเนี้ย
บ้านบางเนียงเนี่ยตอนนั้นที่มีออกข่าวกันเนี่ยตรงนี้แหละค่ะ
จับ
สิบหกปีแล้วนะคะเพื่อนๆกว่าเขาที่เพื่อนๆเห็นสร้างเนี่ยคือสร้างใหม่หมดเลยใช่ป่ะบุ๋ม
ใช่ค่ะ
คือเขาสร้างกู้ใหม่หมดเลยนะคะ คือที่ ที่ตอนนั้นมาก็คือ
ภาพเดิมมันหายไปหมดแล้ว
ราบเป็นหน้ากลองหมดเลยแต่ที่เพื่อนๆเห็นนี้คือเขาสร้างใหม่หมด สึนามิสิบหกปีเขาสร้างตึกได้ประมาณสิบปีก็ก็ฟื้นฟูสร้าง ไปเรื่อยๆค่ะเนี่ย
เนี่ยมันมาจากฝั่งนี้เรือ
เนี่ย ไปค่ะ เนี่ยพาเพื่อนๆไปดูว่าเรือมาไกลจากไหน ไกลมากเลย
ที่สร้างใหม่หมดเลยนะที่ไม่เหลือของเก่าเลยนะ
นี่คือสร้างใหม่หมดเลยค่ะ
Hier, only ฝรั่ง
เยอะ
Only ฝรั่ง
คนนี้ฝรั่ง
เนี่ยพาเพื่อนๆไปดู
นะ
ระยะทางนี่ จากเรือ กลางทะเลมาเพื่อนๆดูสิไกลขนาดไหน ถ้าเดินก็เป็นครึ่งชั่วโมงเลย ใช่ไหม
วิ่งก็ไม่ทัน
วิ่งก็ไม่ทันหรอกเนาะ
วิ่งไม่ทัน คนที่ทันก็คือคนที่อยู่บนตึกสูงๆที่คนที่รอดอะนะ
มัน
อืม นี่จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็พวกรีสอร์ท
โอ้ไกลไกลจริงนั่นทะเล
เห็นไหม
ไกลขนาดไหนอะเรือมาได้อะ
Daar hadden ze hoeden.
คือเมื่อก่อนนะบ้านแถวนี้ก็ราบหมดเลยเนาะ
เมื่อก่อนมันก็เป็นร้านอาหารอย่างนี้แหละ
ราบหมดเลยใช่ไหม
มัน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 ก็เป็นร้านอาหารร้านอาหารอย่างนี้แหละมันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างนี้แหละเนี่ยนะเห็นไหมพื้นที่เสี่ยงภัย
พื้นที่เสี่ยงเข้า ตอนนี้เราเข้าพื้นที่เสี่ยงภัย
Wat is hier?
ตรงนี้ตรงนี้ก็คือสร้างใหม่หมดใช่ไหม
โรงแรมเนี่ยเป็นโรงแรมเดิมแต่ว่าโดนสึนามิบางส่วนเขาก็รีโนเวท
อ๋อ เอาแล้วตอนนั้นคุณพุ่มพักอยู่โรงแรมไหนอะ
คุณพุ่ม ไม่แน่ใจน่าจะมุกดารานี่แหละ น่าจะที่นี่แหละ
อืม
Lijkt wel of je geen uh, Thai people is there. <laughs> Holy fuck.
นี่ไง ทะเล
เนี่ยค่ะทะเล
สามปีกิโลเนาะ อีกิโลเจียง
สองกิโลกว่าสามกิโล
ห้าใบกิโลตาม ว่าทายัวไปเรือไปเลยนะ
เนี่ยค่ะทะเล ที่เรือคุณพุ่มไป เกยตื้นอยู่ตรงจุดนั้นก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน
น่ากลัวนะเนี่ย
ใช่
เนี่ยค่ะ
ลงไหม
ไม่ลงแล้วไม่ลงอ่ะพามาให้ดูทะเลเฉย
อ๋อเหรอ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับกัน
น่ะขอลงไปแล้ว สวยจริงเลย
สุสาน บางม่วง อ๋อก็คือเขาฝังไว้เลยใช่ไหมบุ๋ม เดี๋ยวพี่จะลงไป
เป็น
เดี๋ยวให้ลุงฮันลงไป
Kijk, kijk.
แม่อย่าเปิดนะแม่เปิดฝั่งนู้นระวังรถข้างหลังแม่
ไม่มันห่างเปิดได้
ไปไป ยายไม่ต้องลง
นะให้ยายลงสิ
นี่คือ สุสานสึนามิอะค่ะที่เขาเอามาฝังนะคะศพเนี่ยศพที่แบบว่าศพที่หายสาบสูญก็บุมเนี่ยศพที่หายสาบสูญก็ฝังตรงนี้ใช่ไหม
เออใช่ที่ไม่มีญาติอะค่ะ
มารับใช่ไหม
ใช่
เนี่ยไม่มีญาติมารับ
มันมีทั่วทุกประเทศทั่วโลกเลยนะ
อืม ไม่เข้าไปข้างในเลยเหรออันนั้นคือใครอะคือคือ
ก็เหมือนกัน
แล้วทำไมคนนั้นได้อยู่อยู่บนนั้นนะ
But when I do, I,
บุ๋มก็ไม่รู้อ่ะ
I cannot make movie, oh.
อย่า
บุ๋มก็ไม่รู้จะเดินไปดูไหมอ่ะ
Him.
จะพามาค่ะ ตอนเมื่อก่อนเขาไว้ฝั่งนี้เหรอบุ๋ม
ใช่ค่ะ ไม่ฝั่งนู้นในนู้นในนู้นในนู้น
Vroeger here
Yeah.
Vroeger he put here เอาแล้ว
Put here.
Vroeger is uh, people dead
Yeah.
from tsunami
Yeah.
Da blijven maar now is here
Ah.
เป็นที่ชันสูตรฝั่งนั้นน่ะ
ฝั่งนู้นอะที่ที่ตายใหม่ๆใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อืมฝั่งนู้น อ่ะแล้วตอนนี้เป็นอะไรไปแล้วอ่ะ
เป็นเป็นเป็นเวลามีงานศพเขาก็จะมาเผาที่นี่เป็น
อ๋อ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เมรุไหม
อ๋อ
นี่ไง
ตายทั้งหมดสามสิบเก้าประเทศนะนะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ชันสูตรไม่ได้อีกหลายประเทศเลยใช่ไหม
ใช่ก็ในนี้แหละ
ก็คือที่ที่ในเนี้ยก็คือสามสิบเก้าประเทศหรือว่าในนี้คือยังยังไม่รู้ว่าประเทศไหน
ใช่ ก็ก็นั่นไงประเทศที่มีผู้เสียชีวิต ในเหตุการณ์สึนามิ
เนี่ยค่ะสุสาน ผู้ประสบภัยสึนามิ คือ ก็คือข้างในนี้ก็คือ เป็นสุสานที่
ที่เขาเก็บกระดูก
เก็บกระดูกเก็บศพที่ไม่มีญาติมารับอะค่ะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วทำไมคือ
อ๋ออันนี้มีอันอันเนี้ยมีตัวตนแต่เขาไม่เอาไป อ๋อข้าราชการ
จากการ
ข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิต
จาก
อ๋อจากจาก
จาก ถวายความปลอดภัยแด่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์อ๋อจากคลื่นภัย
เด็กทุ่มไงที่อยู่บนเรือลำนั้นน่ะ
เออใช่
โอ้ขนลุกเลย
นี่คือข้าราชการนะคะก็จะฝังอยู่ที่นี่
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองคนน่ะ
สิบสองคนนะ
ที่อยู่บนเรือลำนั้นน่ะ
ที่อยู่บนเรือที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเอาไปให้
ขอเดินเข้าไปดูหน่อยนะ
ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเอก็ไม่ได้เดินเข้าไป ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เนี่ยนะคะ ข้างในก็